ง่ายๆเลยเพราะว่าข้าคือทีโอดอเลียน ข้ารู้ว่าใจของทุกคนถูกปกคลุมไปด้วยความเกลียดชัง เราติดอยู่ในวัฏจักรความเจ็บปวดอันโหดร้ายนี้ พูดตามตรง พวกทีโอดอเลียนกับพวกซากาเลียนไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น ทุกคนไม่ใช่คนป่าเถื่อน และข้าก็ไม่สนุกกับการเป็นทาสคนอื่น เมื่อข้าทิ้งเอกลักษณ์และสัญชาติของข้าแล้ว ข้าก็ไม่ได้ต่างจากพวกท่านมากนักหรอก เราทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว เราทุกคนเกิดมาจากเนื้อหนัง เลือด และความปรารถนาความสงบสุขอันยาวนาน ตอนนี้ล่ะ เป็นโอกาสของข้าแล้ว ฝนตกเหรอ สวรรค์มาโปรด ฝนตกแล้ว ฉันรอคอยช่วงเวลานี้มานานแล้ว อาจารย์เมอร์ลินสอนเรื่องนี้ให้กับฉัน หากมีปรากฏการณ์รัศมีรอบดวงอาทิตย์ในตอนเช้า ท้องฟ้าจะเต็มไปด้วยเมฆในเวลากลางคืน เมฆจะเริ่มรวมตัวกัน และฝนจะเทลงมาจากท้องฟ้าเร็วๆนี้
หลังจากที่แห้งแล้งมาหลายเดือน ในที่สุดก็มีฝนตกแล้ว
ยังมีความหวังสำหรับที่ดินทำกินของข้าสินะ
เนื่องจากภัยแล้งทำให้เรามีอาหารไม่เพียงพอ อย่างร้ายแรงเรารอดแล้ว
การกบฏจากชาวคาเลสเกตซึ่งเกิดจากภัยแล้งก็ยังต้องถอยลงเพราะนาง เจ้าพูดถูกแม้ว่านางจะเป็นองค์หญิงแห่งจักรวรรดิตะวันตกก็ตาม นางยังเป็นผู้ช่วยให้รอดของเราด้วย ไม่นะ นางเป็นนางไม้ เธอนำฝนและลมมาให้เรา เธอน่ะเป็นนางไม้
เวนเอ้ย เราไม่เพียงแต่จะไม่สามารถไล่นางออกไปได้ แต่นางยังชนะใจผู้คนอีกด้วย เราจะต้องกำจัดนางด้วยวิธีการโดยตรงมากขึ้น รับทราบ มีคนมากมายที่นี่เกินไป เราไม่ทราบว่าผู้ก่อปัญหาไปไหน เราไม่พบใครอยู่ในที่พักอาศัยอีกด้วย ระดมกำลังคนเพิ่มด่วน เราต้องทำให้พระองค์ปลอดภัย ฝ่าบาท พระองค์อยู่ที่ไหนเนี่ย
จะมีคนมาเห็นเรานะ
ทุกคนกำลังฉลองกันอย่างสนุกสนาน ไม่มีใครสนใจมุมนี้หรอกนะ นอกจากข้าอยากกอดเจ้าและข้ารอไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เฮเลนา ได้โปรดอย่าทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้อีกเด็ดขาด ไม่ว่าเจ้าอยากทำอะไรก็ตามและไม่ว่าเจ้าจะตัดสินใจอย่างไร ข้าจะยืนเคียงข้างเจ้าค้นหาจุดนี้ด้วยฝ่าบาทท่านไปไหนแล้ว โปรดเชื่อมั่นในตัวข้านะเฮเลนา ให้ร่างกายและหัวใจของเจ้ามอบทุกตารางนิ้วของเจ้าให้กับข้า
ตรงตามที่คาดหวัง